เมื่ออากาศเริ่มเย็นลงหลายคนนิยมทานซุปร้อนๆเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและก็เกิดเป็นคำถามตามมาว่าการซดซุปร้อนๆจะทำให้เกิดมะเร็งหลอดอาหารได้จริงหรือในเรื่องนี้เว็บไซต์ข่าวทวนของไต้หวันได้อ้างอิงข้อมูลจากศัลยแพทย์ดอกเตอร์เฉิน รงเจียนกล่าวว่า หากอยากทานซุปร้อนๆบ้างเป็นครั้งคราวก็ได้แต่ไม่แนะนำให้กินหรือดื่มอาหารที่ร้อนเกินไปติดต่อกันเป็นเวลานานๆโดยก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่ามะเร็งไม่ได้เกิดขึ้นจากการติดเชื้อแต่เกิดจากข้อผิดพลาดในกระบวนการเจริญเติบโตของเซลล์คุณหมอชี้ให้เห็นว่าหากเผลอเผาเยื่อเมือกของหลอดอาหารเมื่อดื่มซุปร้อนๆเป็นครั้งแรก อาจจะทำให้หลอดอาหารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและการดื่มซุปร้อนๆต่อไปอีกครั้งโดยที่หลอดอาหารยังไม่ได้ซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์สิ่งนี้จะกระตุ้นเซลล์เยื่อเมือกของหลอดอาหารซ้ำๆและเรื้อรังทำให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่เกิดข้อผิดพลาดซึ่งจะเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งหลอดอาหารนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถดื่มซุปร้อนได้เลยใช่ไหมจริงๆแล้วยีนของเราล้วนมีความสามารถในการซ่อมแซมและคุณสามารถดื่มซุปร้อนๆเป็นครั้งคราวได้อย่างไรก็ตามควรสังเกตว่าไม่แนะนำให้กินหรือดื่มอาหารร้อนๆเป็นเวลานานและคุณยังต้องให้เวลาในการซ่อมแซมหลอดอาหารอย่างเพียงพอเพื่อลดความเสี่ยงของการระคายเคืองเรื้อรังคุณหมออธิบายส่วนความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหารนั้นข้อมูลจากสำนักบริการสุขภาพแห่งไต้หวันชี้ว่าการสูบบุหรี่เป็นเวลานานการดื่มแอลกอฮอล์การบริโภคอาหารแปรรูปและอาหารที่ร้อนจัดล้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหลอดอาหารดังนั้นเรียกร้องให้ประชาชนอย่าเพิกเฉยต่อมะเร็งหลอดอาหารในระยะเริ่มแรกและควรใส่ใจกับอาการไม่สบายของตัวเองเพื่อไปพบแพทย์ให้ทันเวลาอัศจรรย์ผาหินยักษ์ถูกสัตว์ปริศนาแท้จนเป็นรอยคลื่นตระการตาเชื่อผงใช้ทำมวลสารศักดิ์สิทธิ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้เปิดเผยภาพผาหิน ที่มีลักษณะถูกกัดกร่อนเป็นรอยลึกเข้าไปในเนื้อหินจนกลายเป็นลวดลายสวยงามแปลกตาพร้อมกับระบุว่าหินบริเวณนั้นถูกมอดเจาะหินกัดแกะหรืออาจจะกัดกินจนทำให้หินมีลักษณะดังกล่าวโดยจุดที่พบเป็นบริเวณยอดเขาจอมทองตจระเข้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ไปสอบถามกับพระครูสุพัฒน์คุณากรเจ้าอาวาสวัดเขาจอมทองซึ่งก็ยอมรับว่ามีสถานที่แห่งนั้นอยู่จริงพร้อมกับนำขึ้นไปดูจุดที่ถูกกล่าวถึงแต่ได้ขอร้องไม่ให้เปิดเผยจุดดังกล่าวเนื่องจากเกรงว่า หากถูกเผยแพร่ระบุจุดออกไปจะทำให้สัตว์ที่เจาะแท้หินถูกรบกวนรวมถึงสถานที่แห่งนี้เสียหายหรือเกิดอันตรายต่อผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชมได้โดยให้ระบุเพียงว่าจุดดังกล่าวอยู่บริเวณยอดเขาจอมทองเท่านั้นซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นหน้าผาหินขนาดใหญ่สูงกว่าตึกสามชั้นบริเวณผาหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งหน้ากว้างประมาณ ห้าถึงหก เมตรมีร่องรอยการกัดเซาะคล้ายลักษณะปลวกหรือมอดกันแท้ไม้ซอกก้อนหินไปลึกกว่าสามเมตรเป็นชั้นๆมองดูสวยงามคล้ายยอกับหินที่ถูกระลอกคลื่นซัดมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแต่บริเวณนั้นอยู่สูงกว่าพื้นดินปกติกว่าสองร้อยเมตรและบนพื้นก็พบว่ามีผงหินสีขาวอมชมพูวนสวยงามกระจายอยู่ทั่วบริเวณหนาหลายเซนติเมตรซึ่งถือเป็นความแปลกประหลาดและเป็นสิ่งที่ถูกธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นอย่างสวยงามแต่แม้ว่า จะพยายามหาตัวแมลงที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ดังกล่าวก็ไม่ปรากฏให้เห็นตัวแต่อย่างใดมีเพียงร่องรอยแมลงชนิดหนึ่งซึ่งเจาะฝุ่นเศษผงหินเป็นรังตัวกระจายอยู่ทั่วไปเท่านั้นซึ่งชาวบ้านเรียกแมลงเหล่านี้ว่าแมงขุยคุกพระครูสุพัฒน์คุณากรเจ้าอาวาสวัดเขาจอมทองบอกว่าสภาพหิน ที่เห็นอยู่นี้ตามที่เล่าสืบต่อกันมาเกิดจากแมลงชนิดหนึ่งที่พากันมากัดกินหินพวกนี้จนกลายเป็นร่องโพรงลึกอย่างที่เห็นหรือที่เรียกกันว่ามอดเจาะหินหรือมอดกินหินอซึ่งส่วนตัวแล้วก็เคยเห็นบ้างลักษณะคล้ายกับมอดกินไม้แต่เหมือนว่าตัวจะใหญ่กว่าเล็กน้อยแต่หาตัวได้ยากมากทั้งที่ความจริงแล้วน่าจะมีจำนวนมากเพราะแต่ละวันจะมีเศษผงหินถูกกัดหล่นลงมาเป็นฝุ่นทั่วบริเวณสีชมพูนวลสวยงามซึ่งผงเหล่านี้ผู้ที่จะทำพระเครื่องก็ชอบที่จะมาขอไปทำมวลสารทั้งนี้เนื่องจากไม่อยากให้ใครเข้ามากวนมากนักจึงยังไม่ได้เปิดเผยสถานที่แห่งนี้ ให้สาธารณชนได้รู้โดยทั่วกันเพราะไม่เช่นนั้นแมลงเหล่านี้ก็อาจถูกรบกวนอีกทั้งสภาพหินที่ถูกก่อเจาะและดูสวยงามก็อาจจะแตกหักรวมถึงอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ทุกเมื่อนอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีความเชื่อว่าเป็นที่พักอาศัยของฤาษีตนหนึ่งที่มานั่งบำเพ็ญเพียรจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้ำฤาษีแต่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวเล่าลือต่อกันมาเป็นทอดๆเท่านั้นชายวัยหกสิบหกกินอาหารดีออกกำลังกายจู่ๆตายกระทันหันหมอเฉลยภัยเงียบมากับการรักษาสุขภาพในตอนเช้ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นเมื่อชายวัยหกสิบหกปีชื่อลำคังอาศัยอยู่ที่มณฑลเสฉวนประเทศจีนเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหลอดเลือดในสมองการจากไปของเขาสร้างความตกตะลึงให้กับครอบครัวเพราะนายลำมีวิถีชีวิตที่ถือว่าดีต่อสุขภาพมากตามวัยของเขาเพื่อเป็นตัวอย่างในการฝึกร่างกายและใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดีให้กับลูกๆของเขานายลำจะตื่นแต่เช้าทุกเช้า และออกไปวิ่งประมาณตีสี่แล้วเขาจะทานอาหารมื้อเบาๆอาหารของนายลำก็ถือว่าดีต่อสุขภาพมากด้วยอาหารที่ปลูกในชนบทไม่มีสารเคมีไม่มีสารกันบูดเขากินผักและผลไม้มากมายแต่นิสัยการใช้ชีวิตทั้งหมดนี้ไม่ได้ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ได้นานเท่าที่เขาต้องการหลังจากพูดคุยกับแพทย์ครอบครัวของนายลำก็ต้องประหลาดใจเมื่อรู้ว่าวิถีชีวิตของนายลำคือภัยเงียบที่ทำให้เขาเสียชีวิตกระทันหันแม้ว่าเขาจะชอบวิ่งจ็อกกิ้งงอในตอนเช้า และทานอาหารเบาๆแต่การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเขาทำให้ครอบครัวของเขาประหลาดใจและกังวลในระหว่างการสนทนากับแพทย์มีการกล่าวถึงปัญหาสุขภาพของผู้สูง อายุมากมายซึ่งเป็นบทเรียนอันมีค่าสำหรับทุกคนแพทย์อธิบายว่าเวลาออกไปข้างนอกอากาศหนาวหลอดเลือดจะตีบตันส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นกระทันหันสิ่งนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีสุขภาพไม่ดีหรือมีประวัติปัญหาความดันโลหิตนอกจากนี้แม้ว่าผู้คนมักคิดว่าอากาศในตอนเช้าดูสดชื่น แต่ในความเป็นจริงแล้วมลพิษอาจยังฟุ้งกระจายไม่เต็มที่ฝุ่นและสารเคมีที่ลอยอยู่ในอากาศในตอนเช้าตรู่ถือเป็นสารอันตรายที่ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ และระบบหัวใจและหลอดเลือดเพื่อสุขภาพที่ดีและมีอายุยืนยาวแพทย์ได้ให้คำแนะนำที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนนิสัยการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเดินเช้าในตอนเช้าหรือเลือกเวลาที่อากาศอุ่นกว่าการวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้ามาก นอกจากนี้ผู้สูงอายุยังต้องใส่ใจกับความสามารถของร่างกาย และไม่ควรพยายามออกกำลังกายเหมือนตอนเด็กๆ การออกกำลังกายมากเกินไปในผู้สูงอายุอาจเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองได้ สอง การรับประทานอาหารที่เหมาะสม แทนที่จะอดอาหารมากเกินไปผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการรวมถึงไขมันที่จำเป็นต่อการปกป้องหลอดเลือดด้วยการรับประทานอาหารที่เข้มงวดเกินไปอาจทำให้หลอดเลือดอ่อนแอเนื่องจากขาดสารอาหารและการขาดวิตามินและแร่ธาตุก็สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน การกินของเหลือบ่อยๆ อาจทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะ แพทย์เตือนอาหารสามประเภทในตู้เย็นคือตัวการร้ายตู้เย็น ช่วยเก็บอาหารได้นานขึ้น แต่ไม่ควรเก็บไว้นานเกินไปเว็บไซต์เทเดรายงานกรณีของหญิงจีนวัย สามสิบหก ปีนามว่าคุณฉาง ซึ่งมีงานยุ่งจนต้องซื้ออาหารสัปดาห์ละครั้งอาหารที่กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้จนกระทั่งเริ่มมีอาการท้องอืดและปวดท้องตอนแรกคิดว่าเป็นโรคกระเพาะธรรมดาแต่กลับตรวจพบว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ตามรายงานจากซีเนนิวคุณฉางมักนำผักที่ซื้อมาทั้งหมดเก็บไว้ในตู้เย็นแม้ว่าบางอย่างจะเก็บไว้นานแล้ว แต่เธอก็เสียดายเกินกว่าจะทิ้งบางครั้งเมื่อรู้ว่าไม่มีเวลาทำอาหารเธอจะทำทีเดียวเยอะๆไว้แล้วนำมาอุ่นไมโครเวฟกินหลังเลิกงานเรียกได้ว่าเธอกินอาหารเหลืออยู่บ่อยครั้ง เมื่อไม่นานมานี้คุณฉางเริ่มมีอาการท้องอืดคลื่นไส้และปวดท้องบ่อยๆ ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเพียงโรคกระเพาะจึงซื้อยามารับประทานเองแต่แทนที่อาการจะดีขึ้นกลับแย่ลงเรื่อยๆจนต้องไปพบแพทย์เมื่อทำการตรวจพบว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร แพทย์คาดว่าสาเหตุน่าจะเกี่ยวข้องกับการทานอาหารเหลือและอาหารที่เก็บไว้นานในตู้เย็นบ่อยครั้ง ด้านนายแพทย์เกาเจี้ยนไข่ รองหัวหน้าแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลประชาชนเจิ้งโจวและคุณตงลี่ฉีจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ชี้แจงว่าแม้ตู้เย็นจะมีอุณหภูมิต่ำแต่ไม่ได้มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคจึงต้องระวังเชื้อโรคสี่ชนิดที่พบได้ในตู้เย็นได้แก่เชื้อซัลโมเนลลาเชื้อบาซิลลัสที่ทำให้เกิดบิดเชื้อชิเกลและเชื้อลิสทีเรียซึ่งอาจก่อให้เกิดการติดเชื้อที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนเช่นภาวะโลหิตเป็นพิษอาหารสามประเภทที่ไม่ควรเก็บในตู้เย็นเป็นเวลานานอาหารประเภทแป้งและธัญพืชเช่นขนหม้อข้าวสาลีถั่วลิสงข้าวเจ้าข้าวโพดและข้าวฟ่างอาหารทะเลและอาหารจากน้ำจืดเช่นปลากุ้งหอยโข่งปูและหอยแครงถั่วและเมล็ดพืชเปลือกแข็งเช่นพิสตาชิโอถั่วลิสงวอลนัทอัลมอนด์เมล็ดแตงโมและเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนื่องจากถั่วและอาหารประเภทแป้งมีความเสี่ยงต่อการขึ้นราเมื่อเก็บไว้นานในตู้เย็นอาจเกิดอะฟลาท็อกซินซึ่งเป็นสารพิษหากบริโภคเข้าไปอาจทำให้เกิดพิษหรือเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้ส่วนอาหารทะเลหากเก็บไว้นานเกินไปโปรตีนที่ละลายในเกลือจะสลายตัวส่งผลให้ร่างกายได้รับสารพิษ อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อลิสทีเรีย ซึ่งอาจนำไปสู่พิษอาหารท้องเสียหรือแม้แต่เยื่อหุ้มสมองอักเสบที่เป็นอันตรายร้ายแรง หนุ่มอายุแค่ ยี่สิบเก้า โคนขา ปวดแทบเดินไม่ได้หมอเตือน เครื่องดื่ม ที่หลายคนรู้ว่าไม่ดีแต่เลิกไม่ได้ ตามรายงานพบว่านายเฉินอายุ ยี่สิบเก้า ปีอาศัยอยู่ในไต้หวันมักดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างทำ กิจกรรมทางสังคม ต่อมามีอาการเดินไม่ได้ เนื่องจากปวดขาขวาอย่างรุนแรง และเดินลำบากเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุนสะโพกหรือที่เรียกว่าเนื้อร้าย avascular ที่บริเวณต้นขาขวา และต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดเนื่องจากความหลงใหลในเครื่องดื่มนี้ ดรเฉินยูซูศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่โรงพยาบาลเทาหยวนสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และสวัสดิการของไต้หวันกล่าวว่าเนื้อตายจากการขาดเลือดที่ต้นขาเป็นโรคที่เกิดจากปริมาณเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อกระดูกไม่เพียงพอส่งผลให้เซลล์ตาย และเนื้อเยื่อกระดูกอาการเริ่มแรกของโรคนี้มักเป็นอาการปวดข้อเล็กน้อยผู้ป่วยจึงมักจะเพิกเฉยกระทั่งเมื่อโรคดำเนินไปและกระดูกต้นขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงก่อนที่จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงและเดินลำบาก หัวกระดูกสะโพกตั้งอยู่ที่ข้อต่อสะโพกมีหน้าที่รับผิดชอบ ในการรองรับน้ำหนักของร่างกายส่วนบนของร่างกายมนุษย์ เนื่องจากจำนวนหลอดเลือดที่ส่งไปยังส่วนนี้มีจำนวนน้อยมาก เมื่อการไหลเวียนของเลือดถูกปิดกั้นกระดูกโคนขาจะได้รับผลกระทบและเนื้อตายจะเกิดขึ้นมีสาเหตุหลายประการที่ทำให้เกิดเนื้อร้ายในหลอดเลือด avascular สำหรับต้นเหตุที่ต้องประสบกับภาวะเนื้อร้าย avascular การดื่มแอลกอฮอล์ ในระยะยาวหรือมากเกินไปการใช้สเตียรอยด์ ในระยะยาวการบาดเจ็บที่สะโพกโรคเลือดโรคทางเมตาบอลิซึมและแม้แต่นิสัยการใช้ชีวิตก็จะเพิ่มความเสี่ยงเช่นกัน ดรเฉินยูซูอธิบายว่าการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเป็นสาเหตุสำคัญการดื่ม เป็นเวลานาน จะช่วยเพิ่มความหนืดของเลือด และเพิ่มความเสี่ยงของงอการอุดตันของหลอดเลือดขนาดเล็กสารแอลกอฮอล์เป็นพิษต่อเซลล์กระดูกส่งผลให้ความสามารถในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกลดลงอีก และทำให้เกิดเนื้อร้ายกระดูกนอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังทำให้เกิดไขมันอุดตันเส้นเลือดฝอยและส่งผลต่อปริมาณเลือดที่ไปเลี้ยงกระดูกต้นขาหากอยู่ในภาวะนี้เป็นเวลานานเนื้อเยื่อกระดูกจะเกิดขึ้นตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้